สบายดีสบายดีเฮ็ดยังยูเห็ดนังเสือโอ้น้องน้องเฮ็ดนังเสือกินข้าวแรงเลยยังโอ้โหมีแต่ปู่สาวอยู่ในสาวน้อยกินข้าวกับยังบูมียังกินกินข้าวละละโอ้โหบูมียังกินข้าวละละนอนก็ใครนอนคนนี้แล้วก็คนนี้คนนี้คือหัวย <|si|> ุ่งแท้ หั <laughs> วยุ่งหัวอยองเจ็บท้องเออได้กินยาหรือยังไ,ไอกระปุกย,ยามาเจ็ะกะอบกระเพาะบ่โอ้น่าจะกินข้าวโปร,รงเวลากินข้าวโตรงเวลาก็เลยเฮ็ดให้ะะอันเจ็บกระเพาะบ่ได้ไปงเงียนไปใส่คือบ่ไปงเงียนเจ็บท้องก็เลยฆ่าก็เลยฆ่า,างเงียนอยู่อยู่ห้องอันน้องสาวจบะบวา เจ็บแหงบ่บ่แห้งปานใดมียากินอยู่บ่บ่มียากินอ้อยู่นี่บ่อนเาเจ้ากยาอยู่ไก่บ่นํามอนอยู่ลุมเนาะเจ้าสิติดหานแล้วบ่ซั่นยังอยู่เนาะไอ้สิไปซื้อมาให้เด้อไอ้สิไปซื้อยาไม่กินเจ้าก จะก็ต้มคั่วปลากระป๋องให้เรากินข้าวแล้วก็ก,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 วกินแล้วกันกินยาไปเอาให้จอนเนื้อั่านปุณีเนี่ยอยู่ลำกันำวะไปเดี๋ยวให้ีเปย์ซื้อยาให้กินเด้อเอาอยาอย่างเอาอยาแบบใดเอาเปปซูดหรือว่าเอาอยาแนอนตอรซินไปก่อนออยากให้ปูเบ่ามาเล่นน้ำพุสาวบ่ไปถ่ายยุงก้าวะ่ะ <c oughs> มาแล้วเอา้าอันอ้ยเอานี้อันเอาขนมกินขนมก่อนจงกินยาก็ได้นะคือสิเจ็บแหงเอากินยากละเม็ดเด้อนี่กินอันนั้นก่อนแล้วจงกินยาเด้อกินยากละเม็ดไอไปซื้ออยู่ซุกสารามามกินนีโดยโดยผมเป็นอย่างเจ้าก็ออันมั่นกินข้าว เงียนห้องอะไรแล้วน้องสาวเจ้าฮะมอเนิงปีนี้ปีจำพิษเบิ่งเอากันเนาะเป็นพี่น้องกันเป็นคนบ้านเดียวกันเบิ่งเอากันเวลาเจ็บเป็นเรีนรุ่นเวลาเป็นไข้เป็นอย่างเด้อเบิ่งเอากันเด้อ้บเจอก นอนเนี่ยเปรี้ยวขานาดเลยรดจระตาผมค่อยหุง้งรูดออกเปิดศัยใส่ยัง้อเว้อด้วย

อ่าแม่แหละเราพอต้องเห็ดเมืดเล้อพักขั้นไส้ลายแล้วมันสีบดแท้ใส่จากสองสบามใ็เอาลวทางนั้นไอทางนั้นเนไอตัวร่างสุดเะรอไอแมนนั่งน,นี่นไะแมนเนี่ การขึ้นแห่งขี้ดิไอ่สบายดีสบายดีเฮ็ดยังอยู่เฮ็ดนังสือโอ้น้องน้องน้องเฮ็ดนังสือกินข้าวแรงเลยยังโอ้โหมีแต่ผู้สาวอยู่นี่สาวน้อยอยู่อยู่อยู่สองคนแต่ว่าเพื่อน สามเออไอเซลปลากระป๋องให้เจ้าไว้เห็ดกินเนาะอางไว้ดีเนาะตัดใจเลยไอมาแต่บ้านเจ้าคนละอันนี้พักเอาไว้กินเาไไน,น,น,นเาะเ,เอาไว้แกงกินไอขอมัดหนึง่งแล้วก็ขอแบ่งพักตัวนี้น้ำ นี S <S ่ยไว้ใหดกินด้วกินข้าวแรกเลยยังสิเจ้ากินแล้วปะข้าวแรกกินแล้วกินข้าวกับอย่างบูมียังกินกินข้าวละละโอ้โหบูมียังกินข้าวละละนอนกับใครนอนคนนี้แล้วกับคนนี้คนนี้คือหัวยุ่งแท้หัวยุ่งหัวย่องเจ็บท้องเออได้กินยาหรือยัง อ้กระปุไเอายามาเจ็ดกระเพาะบะโอ้น่าจะกินข้าวโตรงเวลากินข้าวโตรงเวลาก็เลยเหให้อันเจ็บกระเพววาะแล้วก็คนใดคนนี้บ่ววเจ้าก็นอน์กับปุยเอ,ยเอ่น้องปุายสิเจ้าเรามาเล่นน้องเราเฮียนหนังสือแสดงว่าห้าส่วนห้า บทฝึกหัดเด้๋ยนะี้เนาะหนึ่งจงเติมจำนวนที่เหมาะสมใส่บอนจำเม็ดแม่นบ่นโอโ้โหมือน,นี้น้องบ่ได้ไปโรงเรียนบ่หรือเลิกเกียนน้ำมูกบ่หรืออะไรบอบ่ได้ไปโรงเรียนไปใส่คือบ่ไปโรงเรีย็นเจ็บทอ้ทองก็เลยฆ่าอืมเลยฆาดโรงเรียนอยู่อยู่ห้อง อัดน,น้องสาวจะะับป่ะเจ็บแห้งบ่งบุ่แห้งป่ะใดมียากินอยู่บ่บุ่มียากินโอ้อยู่นี่บ่อนคือเจ้าไกาใหญ่เจ้าไก่ป่ะน้ำมอนอะยู่ร่มคนเนาะคือเจ้าสิติดหฮันหรอบส่สอ่ะมีงย่างอยู่เนาะเอะออายสิไปซื้อมาให้เด้อ ไอซิไปซื้อยาไม่กินเจ้ากาเจ้ากาต้มขั่วปลากระป๋องให้เรากินข้าวแล้วก็กินหรือกันกินยาน้องเซงิงอันไอที่อันแสดหาเจ้าน้ำมันบอแอบนั่นนะ่ะเป็นไอ,อ้นี่แหละเห็นแล้วเนาะอันไฟนี่จนฮ้อนมื้อนเศร้าคุณแม่บอกกัเจ้เป็นปิษด มื่อเก็นโมงเอาวันไปให้จะให้ตลาดเมือันคืนนี้ไดอยู่ํำกันปะเออจบเลยน้องปะจ้าเป็นเงืโอ้โหเบิ้งกันผู้ไอ้ละคืออันผูนน้องคือไงผู้ไอไม่กี่เาจะเป็นเงือเราไหม คนนี้ที่เป็นอะไแต่เป็นเฟตว่บโบแมนตาแฟตแต่โบแมนเออซ้ำกันเลยเนาะตัวซ้ำกันเลยสูงคือกันเลยือแต่ว่าหน้าบบคือกันป่ะแต่เงินเจ้าหลังใดหลังเูยเฮียเปนี่ไปเดี๋ยวให้ซืไปซื้อยาไม่กินเด้อเอายาอนี่ยเอายาแบบใดเอาเป็นสุดหรือว่าเอายาแอนตซิน เอายาสุดเนาะพ่อกะเจ้าว่าเจ็บทนะ้องเนาะเจ็รรบท้องกระเพาะให้กจะเจ้าจับยาให้ไอศิลุกศิลฐานให้ทำตัวยังบุปผิดฮะอยู่ที่เหรไหนวะก็ไอศิลหาเจออยู่บ่วะไออย่างนี้เท่แค่กำแพงมันมีป้ายบอกอยุดแบ่ป้ายบอกว่าขายยาหรือว่าหรือว่าซื้อตามห้ามไปก็ขายเครื่องขายข,ขายงองแบบถามเอาเนาะไอกะเพ่าเก่งอยู่เนาะเออถามเนาะราเป็นยังดอกไปไปก,ไปก่อนเด้อไปก่อน ยาก้ปูเ <t> ป <os resol ute> oh, really? ้ามาเล่นน้ำพงสาวบ่ไปถ่ายยุงก้าวะมบ่าหาดีดีได้กินดีบโอ้มีจิ้ดมีห้องดังแท้ห้องสาวด้วย เดี่ยวนะอันเขาสามนี้่ชดียเลยอันนี้มาให้สูอยาให้น้องคุณนบบันงกอดเจ็บข้อหมดละน้องครับน,น้องสาวของอันนี้เอาไปซอยใส่าาอ,อันขั้วลากระป๋องมันเนี่ยหรือว่าเอาแบบนี้บ่อนขั้วตา,ากระป๋องนั่นแหละซอยแต่พักหอมไม่ใส่หรือพักกาดนี่แลกแก่แกงพักกาดอย่างเดียวเเลยนะจะไปงวดนะและ้วไปซืนน้อยา,ามาให้น้องคนนั้นกินกับอีกคนเรามันมียากินไอาเลย มาแล้วเอา้าอันโอ้ยเอาน,นี่อันเอาขนมกินขนมก่อนจะกินยาก,ก็ได้นะคือสิเจ็บแฮงเอากินยากละเม็ดเด้อนี่กินอัอนนั้นก่อนแล้วจะกินยาเด้อกินยากละเม็ดไปซื้ออยู่ซุกซาลามามกินเลยรวยรวย,ยเป็นยังเจ้าก,ก็อันมั่นกินข้าวให้ เฮี้ห้องอไหลแล้วน้องสาวเจา้าฮะมอเนึง่งปีนี้<ม>ปีสามิตเบิ่งเอากันเนาะ<ม>เป็นพี่น้องกันเป็นคนบ้านเดียวกันเบิ่งเอากันเวลาเจ็บเป็นเนรีนรุ่นเวลาเป็นไข้เป็นอย่างเด้อเ<ม>บิ่งเอากันเด้อดอันกินย่างละเม็ดแต่ในกรณีที่แบบว่าจเจ็บท้องแบบมันปุนท้องปุนไส้นะเราจงกินเม็ดนี้นะถ้าเกิดว่ามันบวดหัวขั้นว่าเจ็บแหง้งน,นะเราบอกกินเม็ดนี้เรากินแต่สองอย่างนี้<ม>เข้าใจปะ กินหลังอาหารเอากินกินเลยก็ได้หรือว่าสกินขนมก้อนก็นกนได้กินเลยเอากินเลยก็ได้ยาดีกระเพาะอีกตนเนะาะจักหน่อยไอเคยเป็นกระเพาะทรมานนอนเจ็บกลุ่มท้องอยู่ทรมานเนาะมันต้องกินยาได้บวดได้ไปนอนเจ็บนอนป่วยบวดได้เขาต้องหายาเขียน อยู่ไก่พ่อไก่แม่ได้เงินกับบ่มีเนาะนนละเมินเศร้าจังกินนี่อีกเด้เอก็อเจ้าบอกว่ากินตอนนั้นเศร้าสวยแรงแต่ว่าเจ้าก็กินเมื่อเศร้าเจ้ากินนี่อีกแล้วก็ตอนสวยกินนี่มันเศร้าแล้วล่ะเศร้ามันมันดีขึ้นแล้วล่ะบ่ต้องกินได้บ่แม่บอาเศร้าแล้วแต่ยังกินอยู่บ่ได้กินยายานี่เขากินลายกับบุรีกินลายกับบุรีเื่อกันบกกินก็เอาเจ้านอนนี่มาเจ้าฮะ มาเล่นบะอืมมาเล่นเป็นหมู่กันเนาะเป็นเพื่อนกันน้องสาวเจ้าวันซื้ออย่างนี่อืมซื้อนี้ซื้อนี้น้องนีแล้วน้องอันแล้วเจ้าเดชเสื้อดำไปซื้อ,อยังสื่อวาอแล้วปูนั่นเดชสื่อกะ,อกะน้องกะเสียะ<ง>ก,กายัง เพราะว่าไอาเคยเห็นส่วนหลายคนสื่อการสื่อกาเอียกาเอชีย,ชยกันนะฮักดี้มืดแล้วบอกเข้าฮะโอ้ยังอยู่เนาะเมนนื่อนี้ไอสิกินข้าวน้ำอายิอ่าเป้งน,นัวมืดแล้วนี่โอ้มืดแล้วพี่น้องบุทรนได้ซื้อเป้งน,นัวกับมืดเกลือกับสีมืดแล้ว อันนี้ตาตารางการเฮียนอันนี้วันจันทร์มีศิลปกรรมภาษาลาวภาระาวันอังคารมีประวัติศาสต,ตร์ภาษาอังกฤษภูมิศาสตร์เนาะวันพุธมีเทคโนโลยีแล้วก็มีคณิตแต่ว่ากีตไปแล้วกไม่อย่างนั้นะเออวันนักดีเนาะวันวันพหัสคณิตศาสตร์ธรรมศาสตร์คณิตแสดงว่าอันตาตารางมอหนึ่งเป็นปะมอสองวะ ม่หนึ่งม่สองกันเดียวกันเนาะเพราะว่าไปม่สี่ม่ห้าเริ่มเป็นเคมีเป็นฟิสิกส์เป็นหลาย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 อันบทเฮียนเข้ามาธรรมาสตร์อังกฤษศึกษาคนละเมืองโอเคไอไปก่อนเด้อเบิง้งเอาน้องเด้อด้ยด้วย